สำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนเนี่ยถึงแม้ว่าดาวเสาร์จะเข้ามานะ
ค่ะ
เอาด้านที่ดีก่อนก็คือว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดวงดาวโชคลาภของราศีมีนเรื่องโชคลาภก็จะดีขึ้นอ่านะครับแต่อย่างที่สองที่ต้องเตือนก็คือดาวเสาร์มันเป็นดาวแห่งการผิดหวัง
ค่ะ อุ้ย
เสียใจ
ความรักเหรอ
เออหลายๆเรื่องเลยทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยคนที่ดาวเสาร์เข้าเนี่ยมีความหวังแต่อย่าคาดหวัง
อ๋อ โอเค
พอการไปคาดหวังปุ๊บเนี่ยมันจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยแล้วพอมันไม่ได้เลยมันก็จะผิดหวังเสียใจขึ้นมาอ่าแต่โชคดีในเรื่องของงานก็คือว่าคนดาวเสาร์คือคนที่งานหนัก
มันจะ มันจะเจ็บ อืม
นะเนี่ยอาชีพฟรีแลนซ์อิสระทั้งหลายเนี่ยเวลาดาวเสาร์เข้าเนี่ยดวงจะคึกคักมากรายได้เงินทองจะแบบไหลมาเทมาจากหลายทางเลยทีเดียวนะครับแต่ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพ
โอ้ย อ่า
เพราะว่าดาวดวงนี้มันเป็นดาวแห่งการเจ็บป่วยและต้องเจออะไรหนักๆนะเนี่ยใครที่เกิดในราศีมีนเนี่ยนะครับต้องย้ำว่าคุณเป็นราศีที่เน้นเรื่องของการออกกำลัง
ปีนี้ตอนนี้เราเลยยืนอยู่หน้าไนกี้กันนั่นเอง
ใช่ช้อปปิ้งกันดีกว่าไปเตรียมออกกำลังกัน
ไปค่ะ ลุยไนกี้กันเลย
เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบคอลเลกชันพิเศษนี่
โอ้นี่ค่ะเป็นแบบ limited edition
นี่ผมจะบอกว่าผมเพิ่งสังเกตเห็นนะ
ค่ะ
ไอตัวนี้มันไม่ใช่เชือกรองเท้าปกติเลย
นี่เป็นการห้อยเพิ่ม
ปกปกติเนี่ยจีนเนี่ยเขาจะมีการผูกเชือกคล้ายๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นเงื่อนมงคล
อ๋อ
เราจะเห็นพวกตามเครื่องลงเครื่องรางอ่ะอ่ามันจะมีไอเขาจะผูกคล้ายๆแบบนี้นี่เป็นการ
อ่าใช่ใช่ทุกคน เขาก็เลยมาห้อยที่รองเท้าด้วยซะเลย
อ๋อเขาจะรองเท้าเรานี่เอ๊ะเราแกะเอาจากนี้ไปได้ไหม
เออได้ทุกคนเออทางเออพนักงานนะเออ
จริงๆนอกจากรองเท้าเนี่ยอ้าว
ค่ะ
คนคนออกกำลังเล่นกีฬาเนี่ยมันต้องมีเสื้อผ้าด้วย
มาด้านนี้ดีกว่าถ้าเสื้อผ้า
นี่ คือปกติเนี่ยตรุษจีนมันมาคู่กับสีแดงอยู่แล้ว
อ่าถูกต้อง
แต่ว่าปีนี้สีแดงหรือสีส้มก็ได้นะ
ค่ะ
เป็นสีที่ยิ่งมีพลังมากยิ่งขึ้น
ไม่เราเอาจริงๆไนกี้คือชุดแดงเขามีหลายชุดมาก
นี่ ยังไม่มีแรงบันดาลใจในการออกกำลังเนี่ยคุณเริ่มจากการซื้อชุดกีฬากับรองเท้ากีฬาก่อน
เป็นทริคเทคนิคที่ดีลองซื้อชุดก่อนเผื่อจะออกกำลังกาย